ครับเวลานี้ก็มีกลุ่มหน่วยงานพัฒนาชุมชนนะครับ ที่เข้ามาดูงานที่ไร่รื่นรมย์ตอนเช้านี้ เดี๋ยวจะมีทีมงานเข้ามาเพิ่มเติมอีก
อ่าเยี่ยมให้หน่อยเยี่ยมให้หน่อย
หลายคน
กดไลค์กดไลค์
นะครับ ที่นี่ก็คือไร่รื่นรมย์อำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายนะครับ เป็นสถานที่ทำเกษตร แล้วก็เป็นศูนย์เรียนรู้เพื่อให้คนมากมายมาสามารถเรียนรู้ได้ครับ
เอาตัวเองใส่ที่
ครับมองกล้องนะครับหนึ่งสอง ครับผม
หน้ามาสี่แกะสี่แกะ เหมือนกันอย่างกับแค่กับแกะ
ครับ
แปลง เพราะว่า โดยรอบมันยังมีหญ้าอย่างนี้ฮะ
ใช่หมดผมยึด
อันไหนครับ
มีฝุ่นแต่ไม่พับภาพมาได้อะ
อ๋อ ครับเขาก็จะมีเอ่อที่ที่ของไร่ใจจะมีขี้วัวนะครับ ขี้วัวแกบปุ๋ยหมัก ลำแกบนี่ใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้ฮะ ครับถ้าใส่มันก็จะช่วยมักย่อยไป
แอบยาบเนี่ยนะ
ครับแกบหยาบเนี่ยฮะแกบดิบเนี่ยฮะ เราใส่ลำเป็นอาหารจุลินทรีย์แล้วก็ พดน้ำจุลินทรีย์ลงไปฮะ
แกบดิบมันแกบแกบโค้งเหรอ
ครับผม
เออ นั่นล้ำ ล้ำ
ลำใจแนะนำเป็นลำอ่อนดีที่สุดแต่ราคาไว้สิบสี่วันฮะ
แกบ
สองอาทิตย์อะฮะ สองอาทิตย์นั่นคือเปอร์เซ็นต์การกำจัดวัชพืชการควบคุมโรคมันจะดีขึ้นมาครับ แต่นี่เราทำเล่าวนเล่าปลูกเนี่ย แป้งจะปลูกลั่นลันขึ้นมาเรื่อยๆ
ตัดยาละมาไว้กลุ่มนี้เนาะ
อ๋อซักหญ้านี่เอาไปซับก่อน
คืออันนี้หมักแล้วก็พร้อมขึ้นพร้อมพร้อมปลูกใช่ไหม
ครับพร้อมปลูกเลยฮะ เราต้องดูเอ่อเช็คง่ายๆว่าเขามั่นใจว่าเออมันปลูกได้แล้วเขา กำดูอุณหภูมิในภายในแปลงนะอย่างนี้มันร้อนอยู่ มันบอกควรที่จะมาปลูกด้วยเนาะเดี๋ยวระบบลงระบบรากไปหมด
อันนั้นคือดินเดิมมันดอก
ครับมันอันอันแต่อันนั้นก็เริ่มดีขึ้นมาเพราะปล่อยหญ้าขึ้นแล้วไถหญ้าขึ้นแล้วก็ไถครบติ๊กๆครับ
แต่นี่คือดินที่ทำใหม่แล้วไอ้เนาะ
ครับดินนี่มันจะปกติมันจะเหมือนดินที่เราเหยียบเนี่ยแข็งแข็ง
ปกติเราไปเป็นยากขึ้นเป็นยาก
นาๆฮะ
ก็เป็นกัน
คือ
ตั้งนอกมานะ
คือการเช็คอุณหภูมิที่ดินเนี่ย
อันนี้ปกตินี่นี่ปกติ
เราต้องใช้มือเข้าไปดันดูว่า
อุณหภูมิช่วงอ่า หน้าฮ้อนฮะเพราะว่าอุณหภูมิที่เหมาะสมมันซาวถึงซาวห้านะแต่ที่นี่ตอนที่ฮ้อนมันสี่สิบปลายนะมันขึ้นมาเกือบเท่าตัวเลยนะ แต่พอกลางสแลมมาแล้วมันอุณหภูมิลดได้สักห้าถึงหกองศาเองฮะแต่คราวนี้เราต้องมาคอยรดน้ำ เพราะหน้าฮ้อนถ้าเขาปล่อยกลางแจ้งเขารดน้ำช่วยเรื่องอุณหภูมิเดี๋ยวกลายเป็นลวกใบไปนะฮะ
ก็เหมือนกับผักสลัด
ใช่ครับเหมือนสลัด
นี่คือบรรยากาศของ ไร่รื่นรมย์ซึ่งมีการเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะนะครับ แล้วก็จะมีคนมาดูงาน วันนี้ก็จะมีพัฒนาชุมชนจังหวัดนะครับพาเจ้าหน้าที่ พาบุคลากรหลายๆคน ที่จะมาเรียนรู้เรื่องเกษตร อินทรีย์แล้วก็มาดูงานที่ไร่รื่นรมย์นะครับ ก็เป็นจำนวนทั้งหมด สี่สิบ กว่าท่านด้วยกันนะครับ
พันใบหน่อย แต่มันกรอบนะ ใบมันย่อย คนกินจะย่อยปานใดด้น่ะ อะ ผมผมว่าพี่พูดถูกไหม
เดี๋ยวเชิญทาง
อันเฮือเมียกินได้มันหน่อย
ผักคะน้า
นี่ก็เป็นพักแห่งพักหนึ่งที่น่าปลูกเพราะราคาดีฮะ และความต้องการของตลาดสูง
เขียวเขียวยานี่
เกี่ยว
เร็ว
เอาครับเอาไปแปลงเมนูแบบธรรมดาของตรงนี้ได้เลย แล้วก็แล้วก็สามารถเอาไปอ่าอย่างก็
ต่างประเทศนอก
บด ครับบดแห้งบด ครับทำเป็นบด
อิตาลีน
เป็นหมัดผัก
อ๋อไอ้ช่วงหมัดผักนี่อย่าชอบพิเศษในผักตระกูลอ่าผักกาดเนี่ยฮะผักกาดบอกว่าหัวผักกาดอะไรอย่างทุกอย่างโดนมันหมดเลยฮะมันชอบ
เนี่ยเป็ดเจี๊ย
ครับผม อันนี้ตอนนี้กำลังเร่งพ่นเขาจะเป็นน้ำมักสมุนไพรแล้วก็จะใช้ชีวพันธุ์เข้ามาช่วยฮะ จะเป็นใช้ขยายวีเชื้อบิวเรียและบีที เพราะตอนนี้มันเจอหนอนเลยเหมือนกันนะฮะแล้วผสมกับน้ำมัก พ่น
เลื่อยเอาไปอ่ะ
สามวันครั้งฮะ
ก็ใบ
ตอนนี้ก็เริ่มบหันตัวมันตั้งใดแล้วฮะ
ได้อย่างก็ตะกี้น้องบอก
ครับ ครับเป็นหัวเชื้อสดนะครับบิวเรียบิวเรียนี่มันจะมีเชื้ออยู่สองอย่างเนาะจะมีเชื้อแห้งกับเชื้อสดนะฮะ
ครับ
เชื้อแห้งเขาต้องมากระตุ้นละลายน้ำเห็น ว่าเขาพ่นไปในแปลงเชื้อมันก็ยังบักขยายเต็มที่ด้วยนะฮะมันต้องใช้เวลานานกว่าแต่เชื้อสดที่เขาเพาะจากข้าวจากข้าวโพดอย่างเงี้ยพวกนี้ฮะมันคือเชื้อสดของมันเลย
แล้วทีนี้ ไอการฆ่า ตัวเนี้ย
ครับ
มันพอเราพ่นลงแปลงแล้วเราต้องเอาพลาสติกคลุมไว้ใช่ไหม
ครับ
เพื่อให้ตัวจุลินทรีย์ตัวนั้นทำงานเพื่อฆ่า
ครับ อ่าที่ที่ที่จะจะระเบิดแปลงอย่างนั้นนะฮะไม่ต้องก็ได้ฮะถ้าถ้าเราไม่มีพลาสติกก็ไม่เป็นไรฮะแต่ขอคลุมฟางให้หนา
อ่า อ่า
กันแสงแดดส่องลงไป ครับ
เพื่อเพื่อตัวนั้นมันให้อบแล้วก็เอาไอ้ตัวจุลินทรีย์ตัวนั้นเข้าไปฆ่า
ใช่ครับ ใช่ฮะ ใช่ฮะ
ตัวไข่อีกทีหนึ่ง
ครับจุลินทรีย์ที่เราใช้ก็ต้องมีความหลากหลายด้วยฮะ
อ่า
เพราะว่าแต่ละหน้าที่แต่ละกลุ่มของจุลินทรีย์มันไม่เหมือนกันนะ
ครับ
ใช่
มันอาละวาดตอนนี้
ครับ พอหน้าร้อนหน้าหนาวก็จะมีไปแหมแบบหนึ่งแต่หน้าหนาวมันเป็นช่วงอุณหภูมิที่เย็นนะฮะ การเข้าดักแด้การ เอ่อ ออกฟองไข่อย่างพวกนี้ของมันจะช้าฮะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยแบบช่วงหน้าหนาวเออบ่ค่อยมีปัญหา ฟักก่อนเลยงามราคาก็เลยต่ำฟักเลยล้นตลาดเนี่ย
เพราะเนี่ยถ้าอย่างอย่างทั่วไปอะนะ
ครับ
เขาจะไปมองตรงที่ว่าแมลงกัด
ครับ
เขาไม่ได้นึกถึงไอ้ไอ้ตัวหมัดในดินนี่ไง
ใช่ครับเอ่อพวกนี้เรา
หมัดผักเนี่ย
อย่างเราเจอหนอนชอนใบนะฮะเราต้องไปดูว่ามันเกิดจากเอ่อ แมลงตัวอะไรฮะวงจรของแมลงตัวนั้นอ่ะมันอยู่ตรงไหนมันเป็นอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วมัน ถ้าทางเราปลูกเกษตรอินทรีย์กันนะเราต้องไปศึกษาดูอีกครับว่าแมลงตัวเนี้ยมันแพ้อะไรอย่างเงี้ยอย่างพวกหมัดผักอะไรพวกเนี้ยแพ้รสขมเราต้องไปหาสะเดาบอระเพ็ดมาหมัก อย่างพวกหนอนพวกผีเสื้อพวกนี้มัน แพ้ความเผ็ดความแสบความร้อนอย่างเงี้ยฮะ
อืม
กลิ่นฉุนเนี่ยแล้วก็เป็นเหล้าขาวบวกกับพริก บวกกับน้ำส้มสายชูอีกทีเงี้ย
เหล้าขาวกับแมงบ้งอะกันอัน
ระยะ
<laughs> เนี่ยเออมันมีประเด็นอยู่ว่าคนงานผมเพิ่งทำโอทีนะฮะ ผมเพิ่งทำโอทีแล้วไปปล้นเนี่ยพอคดีลงมันตีสาบเหล้าเข้าตัวปิ๊กบ้านไปโดนเมียเดือดแล้วเลย
<laughs>
ไหนว่าทำโอมาอะไรอันนั้นอาจจะเกิดได้แต่แถวนี้มันยังไม่มีบ่มีระบาดด้วยฮะ
แต่ลาสนิมหนูเห็นเขาไอ้นั่นพ่นน่ะอะไรเลียๆน่ะ
เอ่อต้องเข้าใจเอ่อการเกิดโรค การเกิดโรคมันเกิดได้อยู่สามอย่างฮะหนึ่งสิ่งมีชีวิตนะฮะ สองสิ่งบ่มีชีวิตสามการจัดการของเราฮะ สิ่งมีชีวิตคืออ่าพวกเชื้อรา
อืม
พวกเชื้อราครับเชื้อราแมลงอย่างพวกนี้ฮะแมลงก็เป็นพาหะนะฮะเพราะคราวนี้เราต้องไปดูว่า ไอเชื้อบดีเนี่ยเราต้องควบคุมมันได้อย่างไรตามธรรมชาติของมันนะฮะมันมีกฎของธรรมชาติของมันอยู่ละ
อืม
คือเชื้อดีควบคุมเชื้อบดีนะฮะ
อืม
แต่คราวนี้มันก็มีจุดอ่อนจุดด้อยของแต่ละตัวมันเหมือนกันข้อ อ่าข้อดีของเชื้อบดีคือทนต่อสภาพอากาศนะจะฮ้อนจะฝนตกจะหนาวอย่างฉันพร้อมที่จะระบาดหมด
อืม
เอ่อแต่ข้อด้อยมันคือแพ้ต่อแพ้ทางไอจุลินทรีย์ตัวดีฮะ
อืม
แต่จุลินทรีย์ตัวดีคือข้อดีของมันคือกด ข่ม กำจัดนะฮะ การกำจัดของมันก็จะมีแบ่งไปแหมว่าการปล่อยเส้นใยสปอร์แตงเข้าไปตัวบดีนะฮะ แล้วก็มีการควบคุมการปล่อยสารฮอร์โมนเนี่ยนะฮะการแย่งอาหารกันเนี่ยนะฮะเพราะเชื้อตัวดีเนี่ยตัวจะเล็กกว่าตัวบดีแล้วมีจำนวนเยอะกว่า เพราะฉะนั้นเราต้องหมั่นพ่นมาใหม่โอ้บ่อยๆแต่ข้อเสียมันก็มีฮะ นิดหน่อยตายฮะ อ่าวันนี้คืมๆอยู่แล้ววันพุธแดดร้อนเนี่ยโอกาสตายมันเยอะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องหมั่นที่จะพ่นมันนะฮะ
ขาย
มันเราต้องหาเชื้อดีเข้ามาในแปลงเขาให้ได้ดีที่สุดบอกว่าการมักอย่างนั้นก็คือการเพิ่มเชื้อดีเข้าไป การฉีดพ่น การลดทางดิน ครับโอเคฮะ อ๋อ ทำมะนาวโลกฤดูได้แล้วนะฮะ
นี่ในฤดู เนี่ยถ้าจะทำให้ดีต้องมีหญ้าขึ้นกลุ่มอย่างนี้
ครับเพราะว่าถ้าปลูกในดินสามารถทำได้ง่าย
นะมันถึงจะลูกดก
จำกัด
อันนี้ท่านวิรศักดิ์ไม่เอาแล้ว
ไป ถ้าเทียบกันระหว่างเราใส่ปุ๋ยปรุงดินธรรมดา บางทีความเข้มข้นของธาตุอาหาร ความร่วนความซุยของดินมันต่างกันนะ ต้นมันจะสูงสูงต่ำต่ำป้องฮะ แต่ถ้าเราปรับสภาพดินให้มันดีเนี่ย ต้นมันจะเสมอกันไปหมดเลยแต่ตอนนี้หนอนจากคูเริ่มลงแล้วฮะ หนอนจากคูเริ่มหยุดไป
แล้วอย่างกากน้ำตาลนี่มีผลที่นำพาหะเข้าไหมอย่างประเภทพวกเชื้อราพวกอะไรเนี่ย
เออ เออง่ายๆเชื้อราตัวดีชอบความหวานนะแต่เชื้อไม่ดีบางตัวก็ชอบนะฮะ ใช่ฮะ
มันก็เป็นตัวเออเท่านั้นก็เป็นตัวนำพาหะเหมือนกัน
เออไม่ไม่เกี่ยวว่าขึ้นอยู่กับเราไปใช้ทำอะไร ครับ อย่างถ้าเป็นเคมีอย่างลำยงลำไยเนี่ย ที่เขาว่าถ้าอยากให้อันนั้นเขาราด กามตาล โคนต้นมันนะฮะจริงๆมันไม่ได้ไปช่วยอะไรมันแค่ไป มันไม่ได้ช่วยต้นนะมันไม่ได้ช่วยดินไปช่วยจุลินทรีย์ มันลาดไป
เป็นอาหารของจุลินทรีย์
เร่ง ครับผม
เป็นตัวกระตุ้น
ครับปลูกพืชที่สำคัญคือจุลินดินกับจุลินทรีย์อะไรฮะมันต้องเข้ากัน เอ่อถ้าสังเกตง่าย